เบสมันกระชากหัวมาเลยเหรอ
เออ มึง ตอนที่มึงทำกูใช่ไหมฮะฮะ
เออ
ฮะ
เฮ้ย
ยอมยังตอนที่มึงทำกูใช่ไหมก่อนล่ำ ฮะ อีกทีหน่อยนะมึง มึง เฮ้ยมันดิ้นจริง มาขึ้นมา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับก็วันนี้นะผมก็มากับเพื่อนทีนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมทีขอทีเดียวนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆ
ครับผม
วันนี้นะเราจะมาทำอะไรเพื่อน
จะมาจัดหนักจัดเต็มกอลัม
จัดไปนะก็เพื่อนเบสชวนผมมานะ
ใช่เลยครับผม ก็รอบที่แล้วเนี่ยที่กูมากับสอนใช่ไหม
อ่า
โดนกอลัมเนี่ยจับกดน้ำทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาเอาคืนใช่ใช่
มาเอาคืนโอ้โห ก็มาเอาคืนต้องพกผมมาด้วยนะ
ใช่ก็แบบสองคนอาจจะได้ช่วยเหลือกันได้ทุกคนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมอาจจะโดนมันเล่นงานซะก่อนนะครับพี่ๆครับ
ใช่ อย่างน้อยคนเดียวเพื่อนเอ้ยหัวหายสองคนเพื่อนตายนะยังไงก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็มีกันสองคนก็ช่วยเหลือกันนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามากันช่วงเย็นเลยนะครับเรามาถึงหน้าปากถ้ำกอล่ามแล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอกอล่ามหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนทีเนี่ย
ครับ
ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
ครับผมโอเคพร้อมไหมรีบไป
โอเคพร้อมลุยยัง ไป นี่เลยนะทุกคน
ฝนตกเหรอ
เหมือนฝนจะตกเลยนะครับพี่ FC
มันเป็น
ก็ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ย จะเจอกอล่ามหรือเปล่านะครับ ถ้าผมเจอเนี่ยผมจะ แก้แค้นนะ รอบที่แล้วเนี่ยมันจับผมเนี่ยกดน้ำผมเกือบไม่รอดนะครับพี่ๆครับ
คุณเบสจะแก้แค้นก่อนล่ำนะ
ก็ ใช่ตอนนั้นมากับสอนไง
เออ โอ้โหตรงนั้น กล้องมันมัวมัว กล้องชอบมัว
แสดงว่าไม่ชัดเจนใช่ไหม
เป็นคนที่ไม่มี
เฮ้ยสอน เนี่ยที่กูมาก็สอนอะ
ตรงไหน
ตรงนี้เลยกอลัมเนี่ยมันดุมากเหมือนมันโดน แบบโดนยังไงอะ
โอ้ยฝนตกแล้ว
ใช่ฝนตกแล้ว
ไปทางนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราหาดูตรงนี้ก่อน
นี่มันมีคนมาก่อไฟไว้ตั้งแต่ไม่นานนี่
ใช่ ก็เมื่อก่อนเนี่ย น่ากลัวนะตรงนี้
อืม
ตอนนั้นเนี่ย น่ากลัวมาก
สภาพเลยนะ
เออเนี่ยไอ้เบิร์ดเคยมา ช่วยเด็กอยู่เพราะว่าเด็กเนี่ยโดนกอลัมจับ
ใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่ากี่คนนะครับพี่ๆครับที่โดนกอลัมจับตัวไปนะไอ้กอลัม มึงอยู่ไหน มารอบนี้แหละ พกไฟฉายมาด้วยเหรอ
เฮ้ยอ๋อตกใจค้างคาว
ทำไมมันเป็นสีแบบนี้ไฟฉายมึง
สีส้มเลย
ใช่
ไม่มีค้างคาวมันเลยใช่ไหม
เออมันมีค้างคาว โอ้ยค้างคาวเต็มไปดูข้างในเนี่ย
เออบินไปบินไปบินไปบินมามึงดูดิ
มองหาดูดีนะเผื่อไอ้กอลัมอยู่ข้างใน
ดูตัวเจอตัวหนึ่งนะ เฮ้ยจริงเหรอ
เสียงอะไรที มันมีเสียงข้างในนะครับพี่ๆ ระวังนะเว้ย
โอ้ค้างคาว โอ้มืดตึ๊ดๆเลยนะ
ใช่ถ้าเราปิดไฟเนี่ยมืด
โอ้เฮ้ยเฮ้ย เสียงมันดังมาจากข้างในวะ
กอลัมหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ระวังนะเว้ยที
เดี๋ยวนะ โอ้เฮ้ยอ๋อ
มองดูดิ
ตกใจ โอ้ดูดิไอ้จอมปลวก
มันปรับสีได้แล้วไฟฉายมึงอะ
เออปรับระดับความสว่างไงแก
อ๋อ
เมื่อกี้มันสว่างจนมันสะท้อนเข้ากล้องแล้วมองแล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยที แค่มองวะเมื่อกี้
ตรงนั้นเหรอ
เออในรูนั่นน่ะ ไอ้กอลัม
กำลังออกมา
เออแถวนั้นนะกูเจอหัวมันโผล่ออกมาดำเมี่ยมเลย
มันแอบเข้าไปข้างในนู่นเหรอ เฮ้ย เสียงเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยอยู่หูกูก็อื้ออื้อวิ่งวิ่งวิ่งเหรอ หูอื้อมากอะ
ไอ้กอลัม มึงได้จริงมึงออกมา
มึงทำเพื่อนกูไว้อะออกมานะ
รอบนี้มึงไม่รอดแน่
ออกมาออกมา ฝนตกนี่มันคงจะหนีไปไม่ได้มั้ง ก็มีแต่ค้างคาวบินไปบินมา
ใช่
ก็แล้วมันจับค้างคาวกินเปล่าวะ
มันน่าจะจับนะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้กินอะไรอ่ะ
จริงๆค้างคาวมันก็กินได้นะ
แต่เราไม่นิยม
เราไม่นิยมเฉยๆอาจจะเป็นเชื้อโรคเยอะ
เฮ้ยที
เฮ้ย
ทุกคนเมื่อกี้มันโผล่หัวออกมาตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
ตรงหลังน้ำผ่านนี้ใช่ไหมเราไปดู
ไปดูดิ
ไม่เจอใครด้วย มันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้กอลัม
แล้วเขาไปในนี่ดีกว่า
ลองไปดูดิ
โคตรไวเลย
มันมีไฟฉายอะ
ถ้ำนี้ลึกอยู่นะดูดิ ข้างในนู้นแหละ
ใช่ไหม
เฮ้ยมันนู่นข้างในนู่นแหละ
ส่องดูดีนะ
มันโพรงนู่นเลย
เผื่อกอลัมมันแอบอยู่เพราะว่าต้องบอกพี่ FC เลยนะครับว่ากอลัมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะมันมีกันเป็นฝูงเลยนะครับพี่
มันมีตัวพุงตัวพ่อด้วยใช่ไหม
ใช่มีตัวพ่อตัวแม่ด้วยมั้ง
โอ้โห
ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย
ต้องสืบพันธุ์กันนะต้องขยายเผ่าพันธุ์ โอ้โห แต่รูเนี้ยยังไงก็เข้าออกได้อยู่แล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ไหม
ข้างในนู้นเป็นโพรงเลยมึง มันอาจจะเปลี่ยนที่ใหม่ได้อย่างวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ มันอะต้องเพราะว่ารูถ้ำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูสองรูนะ
อืม
เพราะว่าเหมือนไอ้กอลัมเนี่ยมันจะรู้ทิศทางอะที
รู้ทางนี้ทีไล่อะ
ใช่ เจอทีก็วับไปนู่นไปเนี่ยเหมือนมันหายตัวได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่
อยากรู้ว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะ
เข้าไป นี่เป็นถ้ำใหม่เลย
เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่เข้าไปในถ้ำเด็ดขาดนะครับพี่ๆครับ เราจะไม่เข้าไปเสี่ยงแล้วนะ เพราะว่าในถ้ำเนี่ยอันตราย
เฮ้ยไอ ในนี้เนี่ยน่าพักอาศัยมากแต่ข้างในมันดูเปียกๆไงมันรู้ป่ะ
เนี่ยแหละพวกสัตว์
เจอไหม
พวกงูตะขาบเนี่ยน่าจะ เยอะเลยอะ
เยอะดิ
ที่ชื้นๆแบบเนี้ยนะ
ใช่ใช่
ต้องระวังงูเหลือมงูหลามอะไรพวกนี้
อืม
ไม่รู้ว่าเราจะเจอไอ้กอลัมหรือเปล่านะครับพี่ FC เดี๋ยวผมจะต้องตะโกนเรียกนะ
อืม
ไอ้กอลัม มึงอยู่ไหน มึงแน่จริงมึงออกมา
ข้างบนเนี่ยน่าจะมีรูถ้ำอยู่ข้างบนป่าด้วยตรงนี้โอ๊ย น้ำมืดอ่ะ
เนี่ยพอเรานั่งแล้วลุกขึ้นไวๆอ่ะ
น้ำมืดดู
ทำไมหน้ามืด
ดูดิ น้ำมืด
เฮ้ย
อะไรอะไร
ทุกคนไม่รู้ว่าใช่กอลัมหรือเปล่านะครับ
น้ำมืด หูก็อื้อวิ่ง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 
ทีเมื่อกี้เหมือนกูเจอหัวใครไม่รู้อะผมยาวเหยียดเลย
ตรงไหน
ข้างในอะ
ไม่เอา เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียง มึงได้ยินเสียงไหม
ใช่ใช่ได้ยินเสียงอยู่
มันอยู่ตัวอยู่
เหมือนไอ้กอลัมน์น่ะมันอยู่ข้างในอะ
เฮ้ยมันอยู่ตัวเดียวหรือว่าไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงได้ยินเสียงคนเดินไหม เฮ้ยมึงกูได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างในอะ ชุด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  ได้ยินไหม
ได้ยินดิ เหมือนได้ยินเสียงอยู่ข้างในนะครับพี่ FC แล้วก็ฝนเนี่ยเหมือนจะตกเลยนะครับ
ตกน้ำนะเดี๋ยวไม้เปียก เห็นไหมเห็นอะไรไหม
พี่ระวังนะ มึงลองส่องดูดิ เจออะไรปะ ฮะ แต่ว่าตรงนี้มันสามารถเข้าไปได้อยู่นิดหนึ่งนะ แล้วก็อีกหน่อยก็ เข้าไปไม่ได้แล้ว เข้าไปดูดิ ได้ปะ
ไม่อยากเข้าไปแล้วอ่ะ ทำนี้ไม่อยากเข้าไปเลย
ไอ้กอลัมมึงได้จริงมึงออกมา
มันยังอยู่ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้กูเห็นหัวมันอยู่
กลิ่นแมงสมุนดู
อะไรที
กูตกใจ
เป็นไร
ตอนแรกกูจะเดินเข้าไปข้างในนั้นน่ะมันมาดักทางไอ้ข้างหน้ากูเนี่ยมึงเจอไหมเมื่อกี้น่ะได้ยินเสียงไหมเสียงคู่อ่ะ
เอ อเมื่อกี้ได้ยินเสียงขู่อยู่ อะไรมึงเจอกอลัมเหรอ
เออผมยาวๆเลยอะ
ไหนมาดูดิ
เข้าไปดู เมื่อกี้ตกใจมากทุกคน ผมมองไปทางขวามือแล้วมองไปทางซ้ายมือแล้วตกใจมากเลย ระวังนะมันอยู่ทางซ้ายมือมึงอะ เฮ้ย
ทุกคนเจอไหม
เจอป่ะ
กูเจอผมมัน
กูเจอหัวมันเมื่อกี้น่ะมันโผล่มา
ไอ้กอลัมมึงแน่จริงมึงออกมา รอบที่แล้วมึงทำกูใช่ไหม รอบนี้มึงไม่รอดได้กอลัม
ได้ยินเสียงขู่อ่ะ
ได้ยินเสียงขู่ไหมครับพี่ FC ที กูจะบวกข้างในเลยนะ
มันจะบวกเลยเหรอ
เดี๋ยวกูจะล่าออกมา
ได้มา
ถือกล้องกันหน่อยนะ
เข้าไปในถ้ำมันแคบนะ
ใช่มันแคบ
ระวังตัว ตอนนี้เป็นเบสทำการแก้แค้นนะทุกคน
กอลัม ออกมานี่ดิ เดี๋ยวชูนั่นแหละ
มันถืออะไรไว้ มันถืออะไรไว้เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
เจอไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม
เอาไงเราลากออกจากถ้ำเลยไหม
เห็นไหมทุกคน ตรงนั้นนะ นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
มันก็หน่อย
ระวังระวังระวังด้วย
ที่ไปช่างไปแล้วนั่นไปติดดับเนี่ย เฮ้ยพี่
เฮ้ย เบ็ดเบ็ดเบ็ด
ต่อยมัน
เอาไปติดว่ะ
รับมึง กูจับล็อก
มือวางป่ะมือวางเอาไม่ใช่มา
เอ้า นี่ มา ก็รับมึง
ได้ตัวมาแล้วได้ตัวมา
มึง
ต่อยดังทุบๆเลยนะ เดี๋ยวถอยก่อนนะ เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันกระชากหัวมาเลยเหรอ
มึง นี่เลยรับ ทุกคนตอนนี้เราล้างมันออกมาจากถ้ำแล้วนะครับพี่ ตอนที่มึงทำกูใช่ไหมฮะฮะ ฮะ กูจะจับมันกดน้ำอีกทีเพราะว่ารอบที่แล้วมันจับกูกดน้ำตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนี้เลย มึงมาเนี่ยก็รับ ที่ระวังนะมึง
เออ กูต้องอยู่ห่างๆนะเดี๋ยวมันดึงกูเข้าไปในถ้ำเหมือนครั้งที่แล้วอีกเลย เฮ้ย
ยังไง
พอแล้วไม่ต้องมาทำอะไรมันเยอะพอแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องมาทำมันเยอะพอ
ไม่
ให้มันจำพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไหนมึงจะทำกูอีกไหม
มันมีพวกเปล่าวะมึงทำอย่างเงี้ย
ฮะมึงยอมยังรอบที่แล้วมึงทำกูใช่ไหมก่อนแล้ว ฮะ อีกทีหน่อยนะมึง มึง
ไอ้เบสเดี๋ยวมันตายเอา เดี๋ยวมันตายเอาย่า
มึงยอมกูยัง ฮะ มึงจะทำกูอีกเปล่า เฮ้ยมันดิ้นที มาขึ้นมาอันนี้แค่ อันนี้นะมึง
สั่งสอนไหม ต้องถอยกันนะทุกคน
จับไว้ ทีกูจะปล่อยมันนะมึงระวังตัวนะมึง
เฮ้ยระวังนะกูถอยก่อนกูถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ย
ระวังนะที
เฮ้ย
มึงรอบหน้าถ้ามึงทำกูอีกนะมึงไป
เฮ้ยระวังระวัง
มันวิ่งไปแล้ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
สะใจแล้วที
สะใจยัง
มันวิ่งมันแล้วที ปล่อยมันไป
ไปนู่นนะทุกคน
ใช่ใช่ไหม มันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับพี่
ทีนี้ทำไงต่อเนี่ย
ก็นั่นแหละรอบที่แล้วมันทำกูแบบนี้เลย
รู้สึกกล้องกูมันไม่ค่อยชัดเลยว่ะมันเป็นอะไรวะ เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแล้วกูสะใจมาก
ครั้งที่แล้วนี่มันทำมึงหนักเลยเหรอ
ก็ โอ้มันทำกูหนักเลย แล้วก็ตอนที่กูเข้าไปในถ้ำกับไอ้สอนใช่ไหม
เออ
มันจะเอามีดแทงกูอะ
แล้วมันเอามีดมาจากไหน
ไม่รู้ว่าในถ้ำมันมีมีดอยู่เล่มหนึ่ง
แสดงว่ามีคนทิ้งมีดไว้แล้วก็หนีออกมาแน่ๆเลยวะ
เฮ้ย
มันคิดว่าอาจจะเป็นเสียงใคร ฮะ
ได้ยินเสียงไหม
เออ
มีเสียงครับคนร้องเลย นั่น
มันจะรอดูสถานการณ์หรือว่าไงไม่กลัวมันไปเรียกคนมาแก้แค้นเหรอ
มาเรามาสองคนเรากลัวอะไร
ไม่ต้องกลัว
ก็คือรอบที่แล้วมันกดผมเนี่ย
อ่า
ตรงนี้เลยนะครับกดผมจมน้ำผมเกือบไม่รอดนะครับพี่ๆจับหัวผมนะกดเลยนะ
อ่า อืม
ก็ผมกลับมาเอาคืนนะครับพี่ๆครับ
นี่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ส่วนมันเนี่ยเพราะว่าไอ้สร้อยที่มันเคยใส่อะกูดึงมันออกมาแล้วไง
เออ
มันเป็นสร้อยของปู่มันอะเหมือนมันโดนคำสาปอะ
เออ
คำสาปของปู่มันนะ
น่าจะโดนแบบสะกดอะไรไว้เปล่า
เฉพาะไอ้สร้อยมันนั่นอะ
ปิดผนึกอะไรทุกอย่างฝนมาแล้วทุกคน ฝนมาแล้ว เฮ้ยมึงทำมันทีฝนตกเลยอ่ะ เกิดอาเพศอะไรเปล่า
โอ้โหทุกคนฝนตกเลยนะครับเมื่อกี้ผมจับมันกดน้ำเนี่ยฝนตกเลยนะ
เห็นไหมอยู่เมฆก็ลอยมาเลยนะ
จริงๆผมก็อยากจะทำนะผมแค่อยากจะทำให้มันรู้สึกว่าการโดนกดน้ำเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับพี่ๆ ก็เป็นบทเรียนนะถ้ามันทำผมอีกนะ
ว่าข้างในมีอีกตัวเหรอ
ไม่น่ามีแล้วมั้ง แต่ก็ต้องระวังพ่อแม่มันนะเพราะว่ามันยังมีพ่อแม่มันอยู่นะ
อืม ฝนมันมาแล้วทุกคน
นั่นแหละเป็นบทเรียนของมันเพราะว่ามันเคยทำกูไงถ้ามันไม่ทำกูกูไม่ทำมันหรอกนะครับพี่ๆก็ นั่นแหละทุกคนมันเป็นคนทำผมก่อนนะครับพี่ๆครับ เราเข้าไปดูมีอีกตัวหนึ่งไหม
จะดูกิน ระทึกมากๆเลยวะ
ใช่
ไม่คิดว่ามึงจะทำขนาดนี้เลย
ไม่ผมแค่กูแค้นไงแค้นมันจริงๆนะ
ไม่คิดว่ามึงจะทำขนาดนี้ระวัง
ระวังนะ
ตัวอะไรวะคนเดียวยุงแน่ๆเลย ฮะ
เฮ้ย อะไร
ไม่มีเสียงเหรอ
ระวังมึง เราไม่ทำมันมาอีกตัวหนึ่งกูให้มึงโซโล่เลยเพื่อน
กูไม่มีความแค้นอะไรกับมันแล้วไอ้กูขอขมาขออภัยมันแล้วไอ้นี่มาเป็นเพื่อนไงเพื่อ
ใช่
อะไรที่กันก็คุมจะได้ช่วยกันนะ
ก็ ผมเนี่ยจริงๆไม่อยากจะทำนะทุกคนแต่ว่า มันจะได้แบบ รู้สึกแบบที่ผมเคยโดนมันกดนะครับพี่ๆนะ
โอ้โห ไปเราออกจากตรงนี้ดีกว่า
ใช่ไป
มึงทำมันขนาดนี้นี่ผมว่า
ก็ เป็นบทเรียนนะครับพี่ FC เป็นไง
เห็นเยอะมากเลยครั้งที่แล้ว อยู่ในถ้ำนี้มาเป็นวันๆ
ข้าง ในเนี่ยเราต้องข้ามไปอ่ะต้องปีนขึ้นไปแล้วก็เข้าไปในรูมัน ก็นั่นแหละเป็นบทเรียนของมันนะเพราะว่ามันเคยทำกูไง
เอาไงดี มึงจะต่อยไหมหรือว่าไง ถ้ามันไล่กวดมาทำไง
ไปเดี๋ยวเราถอยก่อนดีกว่ากลัวว่ามันจะไปเรียกฝูงมันนะ มันไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะครับพี่ FC ไป
ตอนนี้เนี่ย เรากำลังกลับนะทุกคนนะเมื่อกี้ผมลื่นล้มไปทีหนึ่งรองเท้าเปียก เป็นไงบ้างเพื่อน
นั่นแหละเป็นบทเรียนของมันเพราะว่ามันเคยทำร้ายกูไง จริงๆผมก็ไม่อยากจะทำหรอกนะครับให้มันรู้
อยากจะทำนะไม่อยากขนาดไม่อยากจะทำ
ด้วยความแบบ
ถ้าทำนี่จะขนาดไหนไม่กล้ามาเลยหรอ โอเคเราก็จะกลับไปแล้วจะมืดแล้ว
ก็เมื่อกี้นะฝนเนี่ยตกปล่อยๆนะครับพี่ FC ก็ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มหยุดไปแล้ว
มึงไปทำร้ายมันทีฝนอาเพศตกลงมาเหรอ
ดูมันก่อนนาทีเผื่อมันตามเรามาข้างหลัง
ตามมาเปล่า
ไม่น่ามี
ผมว่าน่าจะ ไม่มีนะ เพื่อนผมก็ไม่กล้าแค้นนะ แต่ว่ารู้สึกไม่ดีใช่
เฮ้ยที เสียงอะไรดังแจ็คอะ ได้ยินเสียงปะ
เสียงลูกไม้ตกลงมาเปล่าแต่มันก็ไม่มีลูกไม้เลย
เราเล่นเสียงหลายรอบแล้วนะ
แต่รอบเดียว
แต่ว่าเราก็คิดบวกไปก่อนไงอาจจะเป็นพวกเสียงไม้ไผ่เนี่ยเสียดสีกันนะ
ตอนนี้เป็นตาอีกแล้ว
เป็นไร
ไม่รู้ว่าตาเป็นอะไรไม่รู้เป็นบ่อยมากเลย ไปด้วยกัน ไม่มีอะไรนะ
คงไม่กล้ากลับมาแล้วแหละทุกคน
ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม
ได้ยินเสียงอยู่ ไอ้กอล่ามันคงไม่กล้ามาแล้วแหละที
มันจางมาอยู่แล้ว
ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพี่ FC ครับก็ กลับมาแก้แค้นมันนะ ที่มันเคยทำผมนะครับเคย จับหัวผมนะกดลงน้ำนะครับพี่ๆครับ
แก้แค้นมันไป ก็การแก้แค้นไปมานี่ก็ไม่น่าจะมีไม่มีผลดีต่อฝ่ายไหนหรอกมึง
ไปพร้อมยังเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้ มืดแล้วนะครับเพราะว่าเรามากันเนี่ยก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ
เมื่อกี้
ก็โอเคทุกคน
รองเท้าเปียก
สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ลิ้นพันกันเลยนะครับพี่ FC ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่าผม